สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ คลิปดวงคู่ครองของชาวราศีสิงห์โดยจะเน้นในประเด็นที่ว่าหากชาวราศีสิงห์มีคู่ครองที่เป็นชาวราศีพิจิกค่ะ ความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่จะเป็นอย่างไรนะทำยังไงความรักความสัมพันธ์จึงจะราบรื่นและก็มีความสุขมากที่สุดนะคะคำแนะนำต่างๆ แม่หมอใช้การเปิดไพ่เป็นหลักนะคะ ก็หวังว่าทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิป จะสามารถนำไปปรับใช้นะคะ กับสถานการณ์จริงความสัมพันธ์จริงๆของคุณทำความรักให้มีความสุขนะคะ เริ่มที่นิสัยใจคอที่มีผลต่อความสัมพันธ์กันก่อนค่ะ ราศีสิงห์นะคะ มั่นอกมั่นใจในตัวเองมาก เพราะว่าคุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนเฉลียวฉลาดนะคะ เป็นคนที่ทำอะไรก็ต้องได้ดั่งใจนะ ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆนะ แล้วก็ไม่อ่อนข้อให้ใครง่ายๆด้วยนะ เพราะความมั่นใจในตัวเองนั่นแหละ ในขณะเดียวกันชอบเป็นที่หนึ่ง ชอบสั่ง ชอบเจ้ากี้เจ้าการควบคุมนะ ไม่ใช่แค่ควบคุมตัวเอง ควบคุมสถานการณ์ ควบคุมคนรอบข้างด้วยนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะ มาดูกัน ชาวราศีพิจิก พิจิกเป็นคนอ่อนไหวนะคะ อารมณ์อ่อนไหวชีวิตก็จะเจอเรื่องผิดหวังเสียใจอยู่บ่อยๆนะคะ เป็นคนมีแผลใจเยอะนะ พอเป็นมีแผลใจเยอะแต่ด้วยนิสัยใจคอเนี่ยเป็นคนรักแรงเกลียดแรง ถ้ารักก็รักสุดจิตสุดใจเลยนะ ทำทุกอย่างเสียสละทุกอย่างเพื่อคนรักได้ แต่ถ้าได้เกลียดแล้วเนี่ย ต้องบอกว่าเกลียดจริงเกลียดจัง แล้วก็จองเวรไม่จบสิ้นเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มองโลกในค่อนข้างมองโลกแง่ร้าย ปัญหาเล็กๆน้อยๆที่เจอสามารถทำให้ชาวราศีพิจิกเสียใจได้นะคะ เพราะเป็นคนอ่อนไหวเยอะ และพอแผลในใจเยอะบางทีเรื่องราวบางเรื่องมันไปสะกิดแผลเก่านะทำให้รู้สึกแบบเสียใจขึ้นมาได้นะ ก็ต้องมาดู ประเมินเรามาประเมินดูนิสัยใจคอของคุณทั้งสองคนนะคะ เมื่อใช้ชีวิตคู่ร่วมกัน คือจริงๆมันเหมือนกับว่าน่าจะเข้ากันได้ดีนะคะ ความสัมพันธ์ก็น่าจะราบรื่น ตราบที่ยังรักกันนะ ตราบที่ยังรัก ตราบใดที่ชาวราศีสิงห์ไม่ได้ทำผิดต่อชาวพิจิก ไม่ได้ทำให้พิจิกโกรธ หรือมีปัญหากันนะคะ คือถ้าทุกคนอยู่ในเส้นทางที่มันถูกต้องนะ ความรักก็น่าจะไปกันรอดแน่นอนนะคะ ทีนี้ต้องมาเปิดดูไพ่กันละ ว่าหากชาวราศีสิงห์ใช้ชีวิตคู่ร่วมกับชาวราศีพิจิกนะคะ ไพ่จะว่ายังไงบ้างความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไร อุ้ยไพ่ออกมาดีค่ะ ไพ่บอกว่าระหว่างคุณสองคนนะสิงห์กับพิจิกเป็นความสัมพันธ์ที่ลงตัวมากนะคะ คุณสองคนจะอยู่ร่วมกันด้วยความเข้าใจด้วยเหตุผล ไม่มีดราม่าไม่มีเรื่องงี่เง่า คือมันเหมือนกับว่าคุณจะเข้าใจชีวิตในส่วนตัวของกันและกันด้วยนะคะ พิจิกเองก็เข้าใจว่าสิงห์เป็นแบบนี้สิงห์ก็เข้าใจความเป็นตัวตนของชาวพิจิกนะแม้อาจจะบางท่านนะคะ อาจจะด้วยเรื่องงานเรื่องภาระอื่นๆเข้ามา มันมีอุปสรรคบ้างเล็กน้อย แต่เหมือนกับเอ๊ะคุณก็พร้อมจะเข้าใจกันและกัน เรียกว่าอยู่กันด้วยความเข้าใจ มันไม่ใช่ในลักษณะรักหวานซึ้งนะ แต่เป็นลักษณะความรักที่อยู่กันด้วยความเข้าใจจริงๆเนี่ยไพ่ว่าอย่างนี้นะ ทีนี้เรามาดูคำแนะนำกันดีกว่า แม่หมอเปิดไพ่แนะนำ3ข้อนะคะสำหรับชาวสิงห์กับชาวพิจิก หากคุณใช้ชีวิตคู่ร่วมกันทำยังไงนะคำแนะนำใดที่จะทำให้ประคับประคองแล้วก็ลดปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะ ไพ่แนะนำข้อแรก ในความสัมพันธ์ระหว่างคนสองคน ฝ่ายหญิง ไม่ว่าจะเป็นราศีไหนก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือไม่ว่าจะเป็นสิงห์หรือพิจิกนะคะ ฝ่ายหญิงต้องเป็นคนที่พร้อมที่จะเข้าใจในเรื่องของการทำงานและเรื่องของการทุ่มเทของฝ่ายชายนะผู้หญิงก็ต้องเน้นที่การดูแลเอาใจใส่เอาอกเอาใจนะคะทำให้ครอบครัวมีความสุขสะดวกสบาย มันเหมือนกับสมมติว่าแฟนคุณทำงานแล้วกลับบ้านช้า หรือแฟนคุณอาจจะทำอะไรผิดพลาดไปแล้วคุณไม่พอใจ อาจจะมีปากมีเสียงมีต่อว่ากันบ้าง แต่คือมันเหมือนกับว่าคุณรู้แหละคุณอาจจะทะเลาะกันแล้วคุณมีปัญหากันอะไรเงี้ยแต่ในหน้าที่ของภรรยานะอันนี้เราพูดถึงฝ่ายหญิงต้องไม่บกพร่องนะคะ คุณโกรธเขาคุณไม่พอใจเขาแต่คุณยังต้องเตรียมอาหารเครื่องดื่มหรือความเป็นบ้านนะคะก็ยังต้องเป็นบ้าน สิ่งเหล่านี้จะช่วยประคองสถานการณ์ไม่ให้มันบานปลายจนกลายเป็นแตกหักนะคะนี่คือสิ่งที่ฝ่ายหญิงจะต้องมี แล้วฝ่ายชายล่ะฝ่ายชายก็ต้องดูแลฝ่ายหญิงให้มีความสุขค่ะสะดวกสบายทุกอย่างเลี้ยงดูอย่างดีประมาณนั้นเลยนะคะให้เขามีเงินใช้จ่ายสบายสบายอยู่บ้านดีๆอะไรแบบว่าเนี่ยดูแลนะให้สะดวกสบายทุกอย่างเนี่ยประมาณเนี้ยหน้าที่ฝ่ายหญิงฝ่ายชายนะคะ เป็นคำแนะนำข้อที่1ทีนี้ไพ่แนะนำข้อที่2ในความสัมพันธ์เนี่ยเมื่อมีการเปลี่ยนแปลง โยกย้ายเปลี่ยนที่ทำงานเปลี่ยนที่อยู่นะคะของใครคนใดคนหนึ่งหรือของคนทั้งคู่นะคะซึ่งมันจะส่งผลให้เกิดระยะห่างระหว่างคนสองคน ไม่ว่าจะเป็นช่วงระยะเวลาสั้นหรือยาว สิ่งที่ห้ามทำนะคะ คือการจับผิด การแสดงความหงุดหงิดเอาแต่ใจงอนโดยไม่ฟังเหตุผลคือคนที่เขาเปลี่ยนงานเช่นสมมติว่าแฟนคุณต้องย้ายไปอีกจังหวัดนึงเนี่ยมันมีเหตุผลนะมันไม่ใช่สิ่งที่คุณแบบว่าพอเขาทำงานเยอะแล้วอยู่ไกลกันเนี่ยเอ๊ะทำไมเขาไม่เอาใจเราทำไมเขาไม่อย่างง้นทำไมอย่างนี้แล้วก็หงุดหงิดเอาแต่ใจงอนโดยไม่ฟังเหตุผลอีกฝ่ายว่าเขามีความจำเป็นต้องทำแบบนั้นนะคะสิ่งที่ควรทำที่สุดคือ การแสดงความห่วงใยเอาใจใส่นะคะทั้งด้วยคำพูดและการกระทำให้กำลังใจกันอยู่เสมอค่ะคือไม่จับผิดไม่หงุดหงิดไม่เอาแต่ใจไม่งอนมีแต่ความรักความห่วงใยให้ตลอดเวลาที่ห่างกันนะความก้าวหน้า ของอีกฝ่ายหนึ่งนะคะคือสิ่งที่คุณจะต้องสนับสนุนเขาในทุกช่วงเวลานะคะนี่คือสิ่งที่ไพ่แนะนำเป็นข้อที่2ต้องนำไปพิจารณานะคะ ทำให้ได้แหละ ไพ่แนะนำข้อที่ 3 ไม่ว่าจะงานเยอะ ไม่ว่างานยุ่งมากแค่ไหนภาระหน้าที่รัดตัวเพียงใด คุณสองคนต้องมีเวลาสำหรับกันและกันเสมอ มันจะต้องมีการแบ่งเวลาสำหรับครอบครัวค่ะ ช่วงเวลาของครอบครัว ช่วงเวลาที่จะได้อยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวเนี่ยต้องไม่บกพร่อง นะคะ คือช่วงเวลาอยู่ด้วยกันของครอบครัวคืออะไรนะเลิกงานนะคะ กลับบ้าน ทำอาหารกินข้าว คือกินข้าวร่วมกันหรืออะไรแบบเนี้ยนะคะ มีภาระไม่ใช่มีภาระเขาเรียกว่ามีช่วงเวลาที่ดีของครอบครัว ส่วนภาระเรื่องอื่น คุณทั้งสองคนก็ต้องจัดลำดับความสำคัญของงานให้ดีนะ บางทีงานละตัวรู้ คุณก็งานละตัวนะเพราะ แฟนคุณก็งานละตัวไหนจะเรื่องของแบบบางทีมีภาระของครอบครัวแต่ละฝ่ายนะบางทีคุณต้องไปดูแลพ่อแม่คุณหรือเปล่าเขาเองเขาก็ไปซื้อของให้พ่อให้แม่หรืออะไรแบบนี้นะคะ มันต้องมีการจัดลำดับความสำคัญให้เข้าใจกันและกันแล้วก็พอใจทั้งสองฝ่าย แม่หมอเชื่อว่าหากมีการพูดคุยตกลงกันตั้งแต่ต้น ตั้งแต่ก่อนที่จะมาใช้ชีวิตร่วมกัน คุณสองคนจัดการเรื่องนี้ได้อยู่แล้วนะคะ เพียงแต่ว่ามันต้องพูดคุยกันล่วงหน้านะแล้วก็ค่อยหาเวลาอยู่ด้วยกันให้เยอะๆนะคะ ไพ่แนะนำทั้ง3ข้อถือเป็นไพ่แนะนำเฉพาะสำหรับ ราศีสิงห์และราศีพิจิกที่ใช้ชีวิตคู่ร่วมกันนะคะ มันอาจจะเป็นเรื่องทั่วๆไป แต่ว่าก็ต้องให้ความสำคัญเฉพาะ3เรื่องนี้ให้หนักๆหน่อยนะคะ ลองพิจารณาดูนะคะ แม่หมอมองว่าชาวราศีสิงห์และราศีพิจิกที่เข้ามารับชมคลิปจะนำไปพิจารณาปรับใช้เนาะเพื่อทำให้ชีวิตคู่มีความสุขนะคะ โอกาสหน้ามาเจอกันใหม่วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ